กราบนมัสการพระคุณเจ้า สมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถระสมาคม ประธานสำนักงานกำกับผู้ดูแลธรรมทูตในต่างประเทศ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วรราชมหาวิหารที่เคารพอย่างยิ่ง ดิฉัน นางสาวมณีฉาย ภัทรนาวิก ประธานที่ปรึกษาสมาคมพุทธรักษา ในนามครอบครัวเบญจรงคกุล และครอบครัวจิรกิติ ขอถวายปวารณาว่าในการประชุมสมัชชาสงฆ์ในประเทศญี่ปุ่น คณะอุบาสก อุบาสิกา ครอบครัวเบญจรงคกุล ครอบครัวจิรกิติ พร้อมทั้งพุทธพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมกันนี้ ขอถวายการปวารณาว่า หากพระคุณเจ้าต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใด ขอปวารณาถวายการดูแล อันควรแต่สมณบริโภคนั้น พร้อมกันนี้ ดิฉัน นางสาวมณีฉาย ภัทรนาวิก ประธานที่ปรึกษาสมาคมพุทธรักษา ในนามครอบครัวเบญจรงคกุล ครอบครัวจิรกิติ กราบขอถวายรายงานดำเนินกิจกรรมที่ผ่านมาของสมาคม สมาคมพุทธรักษาเป็นองค์กรการกุศล จัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการทำความดีให้กับสังคมสาธารณะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ดำเนินโครงการมอบทุน และเปิดโอกาสให้เยาวชนชาวญี่ปุ่น ผู้สนใจสามารถเข้าเรียนรู้ความดีพื้นฐานของมนุษย์ ตามหลักไตรสิกขาคือ ทาน ศีล ผ่านกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมไทยญี่ปุ่น และภาวนาด้วยการฝึกการทำสมาธิ อันเป็นสิ่งสำคัญที่สามารถนำไปใช้ครองตน เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไปได้ในอนาคต ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สมาคมได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวเบญจรงคกุล และครอบครัวจิรกิติ โดยดำเนินกิจกรรมพร้อมด้วยอาสาสมัคร องค์กรท้องถิ่นในประเทศญี่ปุ่น อาจารย์จากสถาบันภาษาและดนตรี ทั้งนี้ยังได้รับความเมตตาจากคณะพระธรรมทูตที่ปฏิบัติศาสนกิจในประเทศญี่ปุ่น หมุนเวียนรวมร่วมกิจกรรมเผยแผ่วัฒนธรรมชาวพุทธให้กับเยาวชนชาวท้องถิ่น จนเป็นที่รู้จักกันกว้างขวาง ระหว่างปีที่ผ่านมามีประชาชนและเยาวชนชาวญี่ปุ่น เข้าร่วมกิจกรรมของสมาคมพุทธรักษากว่า หกสิบ ท่าน สมาคมพุทธรักษาขอกราบแทบเท้า ขอบพระคุณเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เป็นอย่างสูง ที่โปรดเมตตาประทานขวัญกำลังใจให้กับอาสาสมัครผู้ปฏิบัติงาน ทั้งยังเปิดโอกาสให้สมาคมได้มีส่วนร่วมในการทำงานดำเนินของสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตในต่างประเทศ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมของสมาคมจะเป็นประโยชน์ต่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในชาวท้องถิ่น อันจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลและความสุขให้เกิดขึ้นแก่ชาวโลก อีกทั้งยังเป็นบ่อเกิดแห่งกุศล ต่อทุกคนที่มีส่วนสนับสนุนกิจการของสมาคมต่อไป การจะควรมิประการใด สุดแต่เจ้าพระคุณสมเด็จจะเมตตา กราบเรียนมาด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
ขออนุโมทนากับคุณมณีฉาย ภัทรนาวิกที่ได้กล่าวอุปถัมภ์ในการประชุมสัมมนาในครั้งนี้ ในลำดับต่อไป ขอกราบขอความเมตตาเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ได้มอบตาตั้งเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาส ครับครับขอไปนะครับในลำดับต่อไปนะครับขอกราบขอความเมตตาสมเด็จพระมหาธีราจารย์นะครับได้กล่าวสัมโมทนียกถาประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในประเทศญี่ปุ่นขอกราบอาราธนาครับ
ขอโอกาส <coughs> ท่านพระเถรานุเถระในมณฑลพิธีนี้ ทุกรูป ซึ่งมี ท่านเจ้าคุณพระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถรสมาคม รองประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศรูปที่หนึ่ง ท่านเจ้าคุณพระธรรมโพธิวงศ์ หัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาล เจ้าวาดวัดไทยพุทธคยาอินเดีย พระราชวัชรวิเทศประธานสมัชชาสงฆ์ไทยใน ญี่ปุ่น เป็นต้น ในฝ่ายบรรพชิต ในฝ่ายคฤหัสถ์ คุณ อรวัฒน์สุขแสงดาวอัครทูต ที่ปรึกษา ประจำสถานเอกอัครทูตไทยในกรุงโตเกียว คุณอินทพรจันเอี่ยม ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และญาติโยม ชาว สมาคมวัด พระเชตุพน นาริตะจังหวัดชิบะประเทศญี่ปุ่น ตลอดถึงญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ได้มาร่วมใน พิธีมงคลครั้งนี้ การ จัดงาน ทั้งในส่วนของ การประชุมสมัชชาสงฆ์ไทย ในญี่ปุ่นสมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่ง ทาง คณะสงฆ์ วัดพระเชตุพน นาริตะ ซึ่งมีท่านเจ้าคุณ พระญาณวชิรวงศ์ เป็นประธานคณะสงฆ์ ได้ ร่วมกับสมัชชาสงฆ์ไทยในญี่ปุ่น ซึ่งมีท่านเจ้าคุณพระราชวชิรวิเทศ เป็นประธาน พร้อมด้วยคณะกรรมการสมัชชาสงฆ์ ไทยในประเทศญี่ปุ่น ปรารภ ในการจัดการประชุมครั้งนี้ โดย ถือเอามงคลสมัย ในโอกาสที่ ประเทศไทยของเรา ทั้งในฝ่ายศาสนจักรและราชอาณาจักรได้ร่วมกัน จัดงาน ถวาย พระพรชัยมงคล คือเจริญพระพุทธมนต์ เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส มหามงคล เจริญพระชนมพรรษาหกรอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดย สมาคมวัด พระเชตุพนกรุง วัดพระเชตุพนนาริตะ มีความ ปรารถนาที่จะให้การจัดงานครั้งนี้ซึ่งเป็น ปี แรกที่ สมาคมวัดพระเชตุพนนาริตะ ได้ ก่อตั้งขึ้นณสถานที่แห่งนี้ ซึ่งมี เนื้อที่ไม่มากนัก ในการเริ่มต้น ครั้งแรก แต่ก็ถือว่าเป็นปี สำคัญเป็นปีมหามงคล จึง ปรารภที่อยากจะทำ กิจกรรมนี้ให้เป็น กิจกรรมมงคลสำคัญ เนื่องในทั้งความสำคัญทางฝ่ายราชอาณาจักร คือสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย นานทีจะมีโอกาสมงคล สำคัญเช่นนี้ ประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งก็คือ เรื่องการสร้างวัดตั้งวัดใน ต่างประเทศนั้นเป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญก็จริง แต่ว่าถ้า มีการ วางแผน ในการก่อตั้งในการดำเนินงาน ประสานสัมพันธ์ เครือข่ายที่มีความเกี่ยวข้อง ก็สามารถที่จะดำเนินไปได้ ไม่ล่าช้านัก เหตุผลสองประการดังกล่าวนี้ ทำให้คณะกรรมการสมาคม วัดพระเชตุพน กุนาริตะ ซึ่งมีท่านเจ้าคุณพระยานวชิรวงศ์เป็นเป็นประธานสงฆ์ ได้ดำเนินการร่วมกับญาติโยม ทางฝ่ายคฤหัสถ์ หลายท่านดังที่ ปรารภกัน ในในที่ประชุมนี้ หนึ่งในจำนวนที่ทาง วัดพระเชตุพน นาริตะ ได้ รับความร่วมมือร่วมใจ ก็คือ ตระกูล เบญจรงคกุลและจิรกิติ ซึ่งได้ก่อตั้งเป็น เป็น เป็นศูนย์ หรือเป็นกิจกรรมการกุศล ในญี่ปุ่นนี้ พุทธรักษา เป็นศูนย์หรือเป็น สมาคม อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมาก ได้ดำเนินการ มาโดยอิสระ เฉพาะในส่วนของตระกูล เบญจรงคกุลและ จิรกิตินี้อาตมาคุ้นเคยมากว่าห้าสิบปี ได้ทราบถึงความศรัทธาอันมั่นคง และก็ได้ขยายมาที่ ญี่ปุ่นนี้ พอดี ได้มาพบกัน กับทางท่านเจ้าคุณ พระอาจารย์วชิรวงศ์ ท่านไม่ได้เล่าให้อาตมาภาพฟังหรอกแต่ว่าเมื่อทราบแล้วก็ดีใจด้วย ที่ <coughs> ทางตระกูลนี้ได้มามีส่วนร่วม ถือว่าเป็นภาคีเครือข่ายกันในการที่จะทำ กิจกรรมอันเป็นบุญเป็นเป็นมหากุศลเช่นนี้ ยิ่งในโอกาสอันเป็นมหามงคลครั้งนี้เราได้ มีการ ทำบุญ ในการเริ่มต้นในการ เปิดวัด คือเปิดมาแล้วเล็กๆแต่ว่ายังไม่ได้มีกิจกรรมอะไร สำคัญ ท่านเจ้าคุณก็รู้สึกสำนึกเหมือนกันว่า สถานที่นี้ยัง ไม่ เป็นที่สปายะเท่าไหร่นัก แต่เนื่องจากมันเป็นปีสำคัญก็อยากจะ ทำบุญให้เป็นการเฉลิมพระเกียรติ สถาบันพระมหากษัตริย์ พร้อมกันเพราะว่าท่านละเลยในโอกาสปีมหามงคลนี้ ก็คงจะทำได้เฉพาะในส่วนของวัดและของทางสมัชชา ร่วมกัน เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้จึง ทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นการ มงคลเป็นกุศลสามัคคีกันดังดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้